วันนี้อากาศดีดี หนูน้อยชื่อใบบุญกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ ใบบุญชอบมาที่นี่ที่สุดเลย เพราะมีต้นไม้เยอะแยะ แถมยังมีกระรอกน้อยวิ่งเล่นเต็มไปหมด ระหว่างที่กำลังเดินชมดอกไม้เพลินๆ ใบบุญก็เห็นอะไรบางอย่างดิ้นกระเด่วอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆ เอ๊ะ นั่นอะไรน่าใบบุญเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่าเป็นลูกนกกระจอกตัวน้อยตกลงมาจากรัง โอ๋โอไม่ร้องนะ ใบบุญพูดเบาๆ พลางลูบหัวลูกนกอย่างเบามือ เดี๋ยวเราช่วยเอง ใบบุญมองขึ้นไปบนต้นไม้สูง เห็นรังนกอยู่ลิบๆ แต่จะปีนขึ้นไปก็คงไม่ไหว ใบบุญตัดสินใจวิ่งไปหาคุณลุงคนสวนที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ไม่ไกล คุณลุงคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ ลูกนกตกลงมาจากรัง ใบบุญพูดด้วยน้ำเสียงร้อนรน คุณลุงคนสวนรีบวางสายยาง แล้วเดินตามใบบุญมาดู เมื่อเห็นลูกนกคุณลุงก็ยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวคุณลุงจัดการเอง คุณลุงหยิบไม้ที่ยาวพอจะเอื้อมถึงรัง แล้วค่อยๆ เขี่ยลูกนกกลับเข้าไปในรังอย่างเบามือ สำเร็จแล้ว ใบบุญกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ คุณลุงคนสวนยิ้มให้ใบบุญ เก่งมากเลยนะ ที่ช่วยลูกนกไว้ได้ ใบบุญยิ้มกว้าง รู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ตัวน้อยๆ วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดเลย